ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับ กับชุดงานก่อสร้างที่เราได้มาใหม่เลยนะครับ โอ้ toy car นะครับ อันนี้คือชุด toy car นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ toy car ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่หน้าตาเขาก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเชิญชมกันเลย Made in China นะครับ อ่าก็จะมี oil free ก็จะเป็นเป็นรถน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นรถน้ำมัน แล้วอันนี้ก็จะเป็นรถยกสูงเลยนะครับ แล้วก็มีป้ายนะครับ เป็นชุดของเล่นที่เอามาเล่นได้นะครับ แล้วก็มีนี่เลยครับตัวชูโรงของเราก็คือแมคโครนะครับคันนี้มีแมคโครมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรถเจาะมาให้ด้วยนะครับ ก็มีรถยกนะครับ รถยกให้มาสองคัน อ๋อ รถยก คันนี้เป็นรถยกของนะครับ ยกนะครับ คันนี้เป็นรถยก ส่วนคันนี้จะเป็นรถกระเช้านะครับ แล้วก็อีกคันนี้ก็จะเป็นรถเขาเรียกอะไร รถเฮี้ยว รถเฮียบนะครับ รถเฮียบ อ่า ก็จะมีชุดประมาณนี้นะครับ หนึ่งชุด เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ เริ่มแกะกันเลยครับ อืม แกะออกมาแล้วว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ คันแรกเลย นี่เลยชวาบโอ้โห เฮ้ยล้อยางด้วย อ๋อ มีลานนะครับ มีลาน มีลาน มันมีลานด้วย นี่ แต่ลานมันไม่วิ่ง อ่า มันมีลานนะครับ มีลานแต่ลานมันไม่วิ่ง ก็จะยกได้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเลยครับ ออกมา แล้วก็ติดป้ายนะครับ นี่ เป๊ะ ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีติดป้ายนี่ เห็นไหมครับ โอ้โห แล้วก็จะมีนี่ รถแมคโครฟืดโอ้ย นี่รถเจาะครับ รถเจาะ เจาะได้ด้วยครับ โอ้โห อย่างสวยครับ อย่างสวย เจาะได้ครับ นี่ เป็นไง เดี๋ยวก็ไม่ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปก็จะเป็น นี่ รถยก ยืดได้ไหมโอ้ไม่ยืดไม่ได้ งอไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ยกได้ปื๊ดหงายท้องได้ปื๊ดหงายท้องลงได้ ตักได้ครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อไปชุดต่อไปเลยนะครับ